สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้เป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำต้นเดือนของเมษาเข้าสู่อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ สองถึงแปด เมษายนนะ ของชาววันเสาร์ ชาววันเสาร์เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ ช่วงนี้อาจจะอากาศร้อนหน่อยยังดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อาจจะเป็น heat stroke กันได้นะครับ พกน้ำอะไรเวลาออกไปข้างนอก อย่าพยายามตากแดดมากนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ของชาววันเสาร์นะครับ ต้นสัปดาห์ อ่ะดูชาววันเสาร์นะ ชาววันเสาร์อ่ะช่วงนี้หัวร้อนหน่อย ไม่ได้ดั่งใจ แต่ชาววันเสาร์มีเรื่องราวดีๆเยอะมากความหัวร้อนของคุณนะ คุณอาจจะคิดไม่ตกกังวลใจ และคุณมีโครงการต้องเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัด เดินทางแต่สองคนขึ้นไปในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน ใช้คำนี้เลยนะครับ หรือเริ่มงานใหม่อะไรบางอย่าง ตัดสินใจให้เด็ดขาดเลย จะซ้ายจะขวาสิ่งที่คุณเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุด และคุณจะมีข่าวดีด้วย ยังไม่จบสิ่งที่คุณตัดสินใจจะมีข่าวดีแล้ว การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จชาววันเสาร์นี้ดวงเฮงมากในสัปดาห์นี้ และที่สำคัญคุณเป็นคนมีความสามารถเป็น The Magician เป็นนักเรียนทุนครูบาอาจารย์หรือหมอก็ได้ คนมีความสามารถนะ ต่อให้คุณไม่เคยทำงานหรือโปรเจกต์อะไรที่ไม่เคยทำคุณเรียนรู้แป๊บเดียวนะคุณจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับ ขอแสดงความยินดีสำหรับชาววันเสาร์นะต้นเดือนของเป็นสัปดาห์ของคุณในเดือนเมษายนอากาศหน้าร้อนนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมบ๊ายบาย